ด้านการตลาด Marketing นะคะ Digital Marketing เลยนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญกับงาน Exhibition นะคะ
ก่อนอื่นดิฉันก็ขอแสดงความชื่นชมทุกท่านนะคะ ที่ได้เสียสละเวลามีค่ามาเข้าร่วมการอบรมในโครงการนี้
สำหรับเรื่องของการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์นะหน้านี้สำคัญที่สุด
ครับก็จะเป็นเรื่อง digital transformation นะครับหรือการเปลี่ยนธุรกิจไปสู่โลกดิจิตอลนะครับ
สนับสนุนโดยจังหวัดพิษณุโลก โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลก